สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำในการตรวจ เช็คดีเช็คเสียของเดรนน้ำทิ้งเครื่องซักผ้า LG ฝาบนนะครับตัวนี้ คือถ้าตัวนี้เสียก็จะมีอาการไม่ปล่อยน้ำนะครับเครื่องซักผ้า เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่ามันมันเสียไหมนะครับต้องรู้วิธีเช็คนะครับ วิธีเช็คก็ไม่ยากครับเรา เราใช้มิเตอร์วัดหรือป้อนไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับดูว่าตัวนี้มัน มันอยู่ในตำแหน่งนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะมีสองตำแหน่งนะครับ ก็ตำแหน่งแรกเราก็จะป้อนป้อนไฟตัวนี้ครับอันนี้อันนี้ผมทำไว้อันนี้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น L นะครับตัวนี้เป็น N นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้สำคัญห้ามย้ายนะครับตัว L ตัวนี้ ขั้วขั้วกลางนะครับขั้วกลาง ตัวนี้ ส่วนสองขั้วนี้เป็น N นะครับ N เนี่ยเวลาเราตรวจเช็คเราทำเหมือนผมเนี่ยเราแรกๆเราเสียบตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็จะเลื่อนเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง ประมาณนี้ครับประมาณนี้ มันก็จะมีตัวนี้โผล่ออกมาประมาณ มิลนึงนะครับอันนี้คือปกติครับ แล้วตำแหน่งที่สอง เราก็ย้าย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 จากฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็จะเข้าสุด ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าตัวนี้ปกตินะครับ แล้วก็พออยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะมีเสียงมอเตอร์หมุนด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ห้ามห้ามย้ายอย่างนี้ครับถ้าเราย้ายอย่างนี้ช็อตกันนะครับอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้นะครับช็อต ช็อตเลย เพราะว่ามัน N ชน N นะครับก็คือ neutral ชน neutral นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เวลาเรา เช็คเราต้องตัวนี้เป็นหลักนะครับตัวนี้ ช่วงแรก มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ป้อนไฟเข้าไปมันก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะหยุดนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายตำแหน่งนี้มาตัวนี้ก็จะเข้าไปอันนี้คือปกตินะครับ คือปกติ นี่คือ ปกตินะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวผมจะลองป้อนไฟให้ดูนะครับ อันนี้ อันนี้คือใหม่นะครับยังไม่ได้ใช้งาน อันนี้นะครับตัวนี้เป็นหลักนะครับตัวกลาง เสียบเข้าไปตัวนี้มันมันจะดึง ดึงยาวนะครับช่วงแรกๆเวลาเครื่องซักผ้ามันก็จะอยู่ประมาณนี้คือปิดน้ำไว้ อันนี้ผมจะป้อนไฟเข้าไป นี่ครับ สังเกตดูตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะป้อนไฟเข้าไปนะครับสังเกตดูตัวนี้ มันมันจะเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งครับเนี่ยเดี๋ยวมอเตอร์หมดแล้วนะครับ หยุดแล้วแค่นี้ อันนี้คือปกตินะครับ แล้วเรามาย้ายย้ายขั้วนะครับย้ายขั้ว ก็ตัดไฟก่อนนะครับย้าย ย้ายตัวนี้เอามาฝั่งนี้ ครับ พอ นะครับพอผมปล่อยปล่อยไฟ ตัวนี้ก็จะเข้าไปอีก ครับ สุดแล้วก็ก็จะได้ยินเสียงมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็หมุนไปเรื่อยๆตัวนี้ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับอันนี้คือปกตินะครับ นี่คือปกติ ก็จะได้ยินเสียงมอเตอร์นะครับ เรามาดูตัวที่เสียนะครับ เรามาดูตัวตัวที่เสีย อันนี้ดีครับตัวที่ ส่วนตัวที่เสียก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ลืมบอกไปว่า วัดโอห์มนะครับ วัดโอห์มเนี่ย วัดโอห์มปกติตัวนี้ก็ปกตินะครับ อันนี้คือเสียวัดได้ค่าเท่ากันนะครับก็คือไม่ไม่หนีกันมากก็ใกล้เคียงแต่ว่าตัวนี้ทำไมมันเสีย บางทีวัดโอห์มอย่างเดียวมันมันไม่ไม่ชัวร์นะครับเราต้องป้อนไฟอันนี้ผมก็จะ ป้อนไฟไว้ คือถ้าไปอยู่ในเครื่องซักผ้าซ็อกเก็ตมันจะบังคับด้านอยู่แล้วครับแต่ว่าเวลาเราตรวจเช็คเราทำอย่างนี้เราต้องระวังนะครับอย่าไปเสียบขั้วผิด คือตัวนี้ไฟ L ก็อยู่ตรงกลางตลอดนะครับ ส่วนส่วน N Neutral ก็แรกๆฝั่งนี้อันที่สองก็ฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้บอร์ดจะสั่งมานะครับ แล้วก็มาจำลอง ข้างนอกดูนะครับนี่ อันนี้ดูนะครับว่าตัวนี้มันเสียเพราะอะไร วัดค่าโอห์มได้ได้เท่ากันนะครับกับตัว D ครับ นะครับจะได้ยินเสียงเหมือน เหมือนโซลินอยด์ จะได้ยินเสียงตับแตกแต่ว่าตัวนี้ไม่ดึงนะครับเสียงมอเตอร์ไม่ทำงาน นะครับตัวนี้ดังตอกแตก แต่ไม่ดึงตัวนี้เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายตำแหน่ง เดี๋ยวสิเดี๋ยวลองเสียบแน่นๆอีกที โอเค เวลาเช็คต้องเสียบนิดนึงนะครับสองคู่นี้แตกกันไม่ได้ช็อตเลยนะครับ ครับผมลอง test อีกทีบางทีอาจจะเสียบไม่แน่นนะครับ ก็ได้ยินเสียงตักแตกตัวนี้ไม่ดึงนะครับ อันนี้ ลองดูตำแหน่งที่สองนะครับ ถอดปลั๊กก่อนเพื่อความชัวร์ แล้วก็เสียบย้ายมาตำแหน่งนี้ครับ ถ้าของถ้าของดีปกติมันจะมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเนี่ย เราเราจะเห็นขีดนี้นะครับขีดนี้มัน ก่อนก่อนจะชนเนี่ยมันมันจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งมิลนะครับอันนี้คือปกติเราก็มาทำให้ให้เหมือนนะครับเห็นขีดนี้นะครับ แล้วก็กะไว้ประมาณหนึ่งมิลแล้วก็หยุดไปตรงนี้ เพราะว่ามันจะเป็นหน้าคอนแทคต่อกันช่วงนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบ แล้วก็มาปล่อยไฟดูครับ ก็ไม่ดึงครับ ได้ยินแต่เสียงตอกแตกนะครับ ตัวนี้ไม่ดึงก็แสดงว่าตัวนี้เสียนะ เสียแต่ที่เราทำให้เรางงคือ วัดค่าโอห์มปกติครับวัดค่าโอห์มได้ปกติ ตัวนี้ คือตำแหน่งเนี้ยเดี๋ยว จะแกะให้ดูว่าเป็นเพราะอะไรมันก็จะมีคล้ายๆลูกเบี้ยวนะ เป็นลูกเบี้ยว อาการเสียของเดรนน้ำทิ้งก็จะมีประมาณ สองสามอย่างนะครับก็คือหน้า contact แล้วก็เฟืองนี่มันลูดลูดนะครับก็คือถ้าเราป้อนไฟไปถ้าถ้าเราดึงดึงได้ก็แสดงว่าตัวนี้มันมันรูดตำตำแหน่งแรกนะครับคู่นี้แต่ถ้าถ้าคู่นี้เราสามารถดึงได้ปกติแต่คู่นี้เราไม่สามารถดึงได้ตัวนี้ต้องดึงแรงกว่า ถึงจะเป็นปกตินะครับ จะให้ดูว่าข้างในมันจะมีหน้า contact นะครับแต่ บางทีหน้า contact มันแค่สกปรก เราก็มา ทำการ ทำความสะอาดนะครับ นะครับ นะครับตรงนี้มันจะมีหน้า contact อยู่สองอันนะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเบี้ยวลูกเบี้ยว รักษาตำแหน่งนะครับตัวนี้เวลามัน มันหมุนนะครับเวลามันเคลื่อนมามันก็จะมีลูกเบี้ยวมาดันหน้า contact ตัวนี้นี่ครับ หน้า contact ตำแหน่งแรกก็จะสุดนะครับ ตำแหน่งที่สองก็จะมาอยู่ประมาณนี้เราสังเกตดูลูกเบี้ยวมันจะมี contact นะครับ contact เพื่อให้ เพื่อให้นิวนิวตันฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันถึงกันนะครับก็จะมีจังหวะนะครับ เป็นคู่ เราถ้ามีปัญหาก็ลองมาตรวจเช็คตรงนี้ว่ามันมันสะพานไฟมันมาได้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็มาขัดดูนะครับเห็นไหมมันอันนี้ใช้งานมาแล้วมันจะมีคราบดำๆนะครับอันนี้ผมมาขัดตรวจเช็คนะครับ หน้า contact ต่อปกติค่าโอห์มใกล้เคียงกันแต่ว่าป้อนไฟไปแล้วมันแค่ตอกแตกนะครับไม่ทำงาน นี่คือเสียนะครับ ถ้าถ้าเผลอมาถอดตัวนี้ออกมาวิธีใส่นะวิธีใส่ วิธีใส่ก็ไม่ยากครับตัวนี้ ถ้าเราเผลอเผลอทำหลุดออกก็ทำอันนี้เป็นตัวตัวนี้เป็นมอเตอร์ มอเตอร์ แล้วก็ ทำเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ถ้าเราเผลอไปถอดออกทำความสะอาดครึ่งวงกลมแล้วก็ตัวนี้ก็ คว่ำมาไปสุดนะครับ มันก็จะเข้ากันอยู่ประมาณนี้ ต้อง สับเฟืองให้ถูก ดูว่ามันมาดูว่ามันมาสุดไหมนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ สังเกตดูตัวนี้มันจะเริ่มต้นนะครับตัวนี้ก็สุดนะครับแล้วก็พอพักมา ตัวนี้ก็จะสุดนะครับตรง ตรงนี้ มันก็จะมีเดือยนี่ครับเดือยตรงนี้ สวมเข้ารูรูนี่ครับมันจะมีรูรูรูตรงนี้นะสวมเข้า มันก็จะได้ เราเห็นพวกตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้โค้งๆลูกเบี้ยวมันก็จะมาดันหน้าคอนแทคนะครับ แล้วก็มาใส่ให้เขาที่ก็ดัดตัวนี้นิดหนึ่ง ถ้าเราทำความสะอาดหน้าคอนแทคเราต้องถอดอันนี้ออกเพื่อให้ง่ายนะครับ ก็ ใส่ไม่ยากนะครับ ครับหาตำแหน่งที่มันใส่ง่ายนะครับ ที่มันไม่ดัน อันนี้อยู่ล่างนะครับ ครับก็จะได้ตามนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเบี้ยวลูกเบี้ยวสองชั้นครับตัวนี้อันนี้หน้าคอนแทคนะ แล้วก็ เอามือกดๆแล้วลากดูสุดไหม อันนี้สุดไหมสุดเสร็จแล้วเราก็ ประกบ ยึดน็อตนะครับ ก็จะมีช่องของมันนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่เข้า เข้าแล้ว จะมีตรง ตัวนี้ก็จะเข้าตรงนี้พอดี ใส่น็อต น็อตสั้นในตัวนี้ น็อตยาว อันนี้แกะกรณีที่เราสงสัยว่าหน้าคอนแทคมันสกปรกนะครับ ไวมากถ้าเรา อยู่ใกล้ที่ซื้ออะไรแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณสามร้อยนะครับราคา ถ้าต่างจังหวัดอาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อย ของ LG นะ แต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ดึงดูเนี่ยต้อง เรามาเทียบของดีของดีก็ดึงดึงได้เท่านี้ครับ ก็จะมีขีด ขีดอันนี้นี่เห็นนิดนึง นี่ที่เราประกอบมาก็จะเห็นขีดอันนี้ ก็ปกติครับ นี่คือเรารื้อทำความสะอาดหน้าคอนแทคนะครับ ลองมาวัดค่าโอห์มนะครับค่าโอห์มวัดตัวดีก่อนนะครับ อันนี้จะดูว่าได้เท่าไหร่ จับคู่นี้นะครับจับสองคู่นี้ อันนี้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ได้ ได้ สี่จุดหนึ่ง K นะครับ K โอห์มนะครับ อันนี้ สี่จุดหนึ่ง K โอห์มนะครับประมาณ มันมืออาจจะไม่นิ่ง นะครับ สี่จุดหนึ่ง K โอห์มนะ โอเคตำตำแหน่งนี้ยาวสุดนะครับ ก็จะได้วัด สี่จุดหนึ่ง K โอห์ม ถ้ามาตำแหน่งตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่มันหยุดเนี่ย ก็จะได้ประมาณ สิบเอ็ด นะครับเท่าที่ผมวัดดู สิบเอ็ด K โอห์มนะครับแล้วตัวนี้ก็จะไม่ไปต่อ แล้วเรามาวัดข้างนี้ มาวัดคู่นี้นะครับตัวกลางกับคู่นี้ก็จะได้ ประมาณ หก หกจุดห้า K โอห์มนะครับ หกจุดห้า K โอห์มอันนี้คือปกตินะครับ ก็คือ ฝั่งนี้ ถ้าอยู่ตำแหน่งอันนี้ ตำแหน่งที่มันยาวสุด ก็จะได้ประมาณ สี่จุดสี่ K โอห์มแล้วกันครับเลขกลมๆ สี่จุดหนึ่ง แต่ถ้ามาตำแหน่งนี้ ตัวนี้ก็จะจาก สี่จุดหนึ่ง ก็จะเป็น สิบเอ็ด กว่าๆนะครับ K โอห์มนะครับทำให้ ตำแหน่งนี้หยุด แล้วมาวัดตำแหน่งนี้ ก็จะได้ ประมาณ หกจุดห้า K โอห์มนะครับ หกจุดห้า K โอห์ม อันนี้คือปกติครับ เรามาดูตัวเสียนะครับตัวเสียก็ขึ้นนะครับเท่าที่ผมเช็คดู วัดตรงนี้ก็จะได้ สี่จุดสี่ K โอห์มนะครับ เรามามาตำแหน่งนี้ ขยักที่สอง ก็จะได้ สิบเอ็ดอ่ะใกล้เคียงกับของดีนะครับ แล้วมาคู่นี้ ก็จะได้ เจ็ดจุดสอง ก็ วัดค่าโอห์มแล้วจากใกล้เคียงของดีเลยครับแต่ว่าเวลาเสียบทำงานแล้วมันแค่ดังต๊อกแต๊กไม่มีมอเตอร์หมุนแต่ตัวนี้มอเตอร์หมุนนะครับ อันนี้คือเช็ค เช็คไอ้ป้อนไฟนะครับสองร้อยยี่สิบนะครับว่ามันดีเสียยังไง แต่เราก็ต้อง ดูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะป้อนไฟตัวนี้ครับ บางทีเฟืองมันรูดเราต้องตำแหน่งนี้ครับเราต้องเอาอันนี้ล้างไว้ถ้ามันมีแรงดึงก็แสดงว่า ไอ้เฟืองไม่ไม่รูดนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไฟตำแหน่งนี้ นะครับอันนี้ต้องเสียบให้แน่นนะครับนะครับ ต่อไฟต้องตำแหน่งนะครับสามขั้ว อันนี้ลายนิวตันนะครับ ตัวนี้ต้องดึงให้สุด ครับเดี๋ยวผมจะ มันต้องมีแรงต้านมือนะครับผมจะเอามือนี้ดันไว้นะครับ ยั้งไว้ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับ มือเราสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าตัวนี้ไม่ดีมันจะ ถ้าเฟืองมันรูดเนี่ยเรามือมันไม่ มันจะไม่สามารถชนะมือเราได้นะครับ แต่ถ้าตำแหน่งนี้ครับ ดูตำแหน่งนี้ ถ้าเราย้ายนิวตัน เอาไว้ฝั่งนี้ครับ ถ้าตำแหน่งนี้มือเราต้านได้ปกตินะครับอันนี้เดี๋ยวนะ ตำแหน่งนี้ เนี่ยมือมือเราต้านได้ ไม่เสียนะครับเป็นปกติแต่ถ้าเราปล่อยมันก็เข้าไป ครับ อันนี้คือปกติครับแล้วก็จะได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ อันนี้คือปกติเวลาเราทำสายเช็คข้างนอก นี่คือปกติครับ ก็จะมีเสียงมอเตอร์อย่างนี้ ทวนนะครับตำแหน่งนี้ แดงเสียบตรงนี้ กลางตลอดนะครับตรงเส้นลายนิวตันมันจะย้ายข้ามสองตัวนี้ได้ ถ้าเราทำเช็คข้างนอกแต่ถ้าในเครื่องมันจะมีซ็อกเก็ตบังคับไม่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 ผิดแน่นอน แต่ว่าเวลาเราทำตรวจเช็คข้างนอกอย่างนี้ครับ ลายนิวตันตัวนี้ดึงให้สุดนะครับ ต้องมีแรงต้านมือนะครับ มือเราดึงไม่อยู่มันลากเข้าไป แข็งครับ แล้วก็เราตัดไฟเรามาย้ายนิวตันมาฝั่งนี้ มันก็จะดึงเข้าไปอีกแต่ว่าตัวเนี้ย มือเราสามารถดึงได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟจากบอร์ดนะครับเป็นไฟไม่ไม่แรงมาก นะครับ เนี่ยมันก็ดึงเข้าไปแต่ว่ามือเราลังไว้แต่ถ้าเราอันนี้คือปกตินะครับแต่ถ้าเราปล่อยมันก็เข้าไป ก็จะมีเสียงมอเตอร์ทำงานอันนี้คือปกตินะครับตัวนี้ อันนี้คือตัวดีครับยังไม่ได้ใช้งานเลยติ๊กเกอร์ยังไม่แกะนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวเสียนะครับ วัดค่าโอห์มปกติหน้า contact ทำความสะทำความสะอาดปกติแต่ว่าเวลาป้อนไฟไปแล้วมอเตอร์ไม่ทำงานแค่ดังตอกแตกเหมือนเป็น solenoid ครับ ก็แสดงว่าตัวนี้เสียร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ เอาไปเปลี่ยนนะครับ ราคากลางๆก็อยู่ประมาณสามร้อยนะครับเดรนน้ำทิ้ง LG นะครับ ถ้าซื้อต่างจังหวัดอาจจะแพงนิดหน่อยค่าขนส่งอะไรนะครับ ถ้าตัวนี้เสียก็จะเกิดอาการไม่ปล่อยน้ำนะครับไม่ปล่อยน้ำ ถ้าเราเช็คว่า รู้ว่าไม่เสียแต่ว่ายังไม่ปล่อยน้ำก็อาจจะเป็นที่บอร์ดนะครับ ต้องไปไล่ดูที่บอร์ดนะครับ นี่คืออาการเช็คเบื้องต้นนะครับแค่ป้อนไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไป คู่คู่นี้นะครับ คู่นี้อันนี้ L นิวตัน ตำแหน่งแรกมันก็จะมามาอยู่ประมาณนี้แล้วหยุดนะครับ ร้อยก็ย้ายนิวตันมาฝั่งนี้ มันก็จะเข้าสุด อันนี้คือ ปกติครับ ครับสำหรับการตรวจเช็คเดรนน้ำทิ้งก็ ขอจบเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับ ในการตรวจซ่อมนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ